พัฒนาก็เพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนอารมณ์ของผู้ที่มักส่งโชคชิงรางวัลเป็นการสร้างอาชีพเสริม สร้างเวียกเฮ็ดงานทำและรายได้ให้แก่ผู้ขายหวย สร้างรายรับของงบประมาณของรัฐโดยการเก็บเอาเงินสดส่วนหนึ่งที่หมุนเวียนในท้องตลาดคืนเข้าสู่ระบบการเงินธนาคาร อย่างที่สถานประกอบส่วนช่วยเหลือสังคม และอีกด้านหนึ่งก็เพื่อลดทอนการพนันต่างๆที่บ่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการที่ประจำอยู่หน่วยตุ้มราศี ได้กดเสียงให้หน่วยบานตกลงมาสู่บทห้องหับทางด้านนอกขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัล ได้จับเอาหน่วยบานราศีนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับทางด้านนอกของหน่วยตุ้ม และโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการที่ประจำอยู่หน่วยตุ้มหมายเลขหนึ่งหาหมายเลขหก ได้กดเสียงให้หน่วยบานตกลงมาสู่บนห้องหับทางด้านนอกหน่วยตุ้มละหนึ่งหน่วยบานขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ต่อไปขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัล ถือคันขึ้นไปหับเอาหน่วยบานที่ตกลงมาสู่บนห้องหับทางด้านนอก เพื่อนำไปบรรจุรวมกันใส่อุปกรณ์วงกลม หน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สอง หน่วยที่สาม หน่วยที่สี่ หน่วยที่ห้า และหน่วยที่หก ต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะทำการบรรจุหน่วยบานเข้าใส่อุปกรณ์วงกลม หน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สอง หน่วยที่สาม หน่วยที่สี่ หน่วยที่ห้า และหน่วยที่หก การบรรจุหน่วยบานทั้งหกหน่วยบานเข้าใส่อุปกรณ์วงกลมก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์เลขเสียงประจำหลัก เพื่อทำการบรรจุหน่วยบานเข้าใส่อุปกรณ์มีทั้งหมดหกหน่วยบานซึ่งจะเริ่มแต่หมายเลขหนึ่งหาหมายเลขหก หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง หน่วยที่สองหมายเลขสอง หน่วยที่สามหมายเลขสาม ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่หน่วยตุ้มหมายเลขหนึ่งพร้อมด้วยคณะกรรมการ ออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สอง เงื่อนไขการรับเอาเงินรางวัลหวยพัฒนาใบหวยที่ถูกรางวัลต้องอยู่ในสภาพปกติบ่มีห้อยหลุดขีดขาดเปื้อนบ่ปลอมแปลงตัวเลขใดๆและต้องอยู่ในระยะที่กำหนดไว้ตามระเบียบก็คือสิบวันนับตั้งแต่เมื่อออกเลขรางวัลเป็นต้นไป
บ่มีรอยหลุดขีดขาดเปื้อนบ่ปลอมแปลงตัวเลขใดๆ
ขอขอบใจนำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้
และต้องอยู่ในระยะที่กำหนดไว้ตามระเบียบก็คือสิบวันนับตั้งแต่มื้อออกเลขรางวัล
อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักแสน
เป็นต้นไป ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้
ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสี่ยงประจำหลักเป็นครั้งที่สาม
อยู่ ບ່ອນຮອງຮັບอยู่ที่ตำแหน่งหลักแสน
ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสี่ยงประจำหลักเป็นครั้งที่สาม หน่วยบาทหมายเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่สาม ได้แก่หมายเลขสี่ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่หน่วยตุ้มหมายเลขสี่พร้อมด้วยคณะกรรมการ ออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์วงกลม
หน่วยบาทหมายเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่สาม
พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สาม
ได้แก่หมายเลขสี่ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่หน่วยตู้หมายเลขสี่พร้อมด้วยคณะกรรมการ
การจัดตั้งการออกเลขรางวัลหวยพัฒนามีจุดประสงค์ให้ประชาชนได้ผ่อนคลายอารมณ์
ออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์วงกลม
ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลด้วยความสมัครใจเท่านั้น
พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สาม
การจัดตั้งการ
พัฒนามีจุดประสงค์
ขอขอบใจนำคณะกรรมการ
ให้ประชาชนได้ผ่อนคลายอารมณ์
ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับเอาหน่วยบาน
ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลด้วยความสมัครใจเท่านั้น
และนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักห้อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสี่ยงประจำหลักเป็นครั้งที่สี่
ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับเอาหน่วยบาน และนำไปวางไว้อยู่ບ່ອນຮອງຮັບอยู่ที่ตำแหน่งหลักร้อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสี่ยงประจำหลักเป็นครั้งที่สี่ หน่วยบาทหมายเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่สี่ ได้แก่หมายเลขหกขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่หน่วยตุ้มหมายเลขหกพร้อมด้วยคณะกรรมการออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์วงกลม
หน่วยบาทหมายเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สี่
ที่สี่ ได้แก่หมายเลขหก ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่หน่วยตู้หมายเลขหกพร้อมด้วยคณะกรรมการออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์วงกลม
การดำเนินกิจการหวยพัฒนาเพื่อถึงการระดมทุนจากสังคม ซึ่งได้รับของงบประมาณของรัฐเพียงคู่กับการประกอบส่วนช่วยเหลือสังคม
พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สี่
และจำกัดการพนันต่างๆที่บ่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย
การดำเนินกิจการพัฒนาเพื่อเข้าถึงการระดมทุนจากสังคม
ขอขอบใจนำคณะกรรมการ
ซึ่งได้รับของงบประมาณของรัฐเคียงคู่กับการประกอบส่วนช่วยเหลือสังคม
ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับเอาหน่วยบาน
และจำกัดการพนันต่างๆที่บ่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย
และนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักหน่วย
ขอขอบใจนำคณะกรรมการ
ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนอุปกรณ์เลขเสี่ยงประจำหลักเป็นครั้งที่ห้า
ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับเอาหน่วยบาน และนำไปวางไว้อยู่ບ່ອນຮອງຮັบอยู่ที่ตำแหน่งหลักหน่วย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลและอุปกรณ์เลขเสี่ยงประจำหลักเป็นครั้งที่ห้า หน่วยบาทหมายเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่ห้า ได้แก่หมายเลขห้าขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่หน่วยตู้หมายเลขห้าพร้อมด้วยคณะกรรมการ ออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์วงกลม หน่วยบาทหมายเลขเสี่ยงประจำหลักพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่ห้าออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่หน่วยตู้หมายเลขห้าในการออกเลขรางวัลแต่ละครั้งนี้การถ่ายทอดสดที่ทางวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติลาวระบบ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ ทางโทรภาพแห่งชาติลาวช่องหนึ่งและทางเพจ เฟซบุ๊ก ลาวลอตเตอรี่ไลฟ์ซึ่งจะเริ่มเวลาสามโมงเป็นต้นไป กระจายเสียงแห่งชาติลาวระบบ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ ขอขอบใจนำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักสิบ และต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการเสี่ยงหน่วยบานหมายเลขประจำหลักครั้งสุดท้ายขอเรียนเชิญวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักสิบ ขอขอบใจนำคณะกรรมการ และต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการ หน่วยบานหมายเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่หก ได้แก่หมายเลขสามขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่หน่วยตุ้มหมายเลขสามพร้อมด้วยคณะกรรมการออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์วงกลม ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการ ยอควันยกเพื่อเสี่ยงให้หน่วยบานตกลงมาสู่บนห้องหับทางด้านนอกขอเรียนเชิญออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์วงกลม ขอขอบใจนำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลจับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักพัน
ขณะนี้หน่วยบานก็ได้ถูกนำไปวางไว้บนห้องหับทางด้านนอกของแต่ละตุ้มเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปคอยพนักงานออกรางวัลได้จับเอาหน่วยบาน และทำการไขหน่วยบานเพื่อเสนอผลการออกรางวัลอย่างเป็นทางการทางด้านนอกของแต่ละตุ้มเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปคอยพนักงานออกรางวัลได้จับเอาหน่วยบาน และทำการไขหน่วยบานเพื่อเสนอผลการออกรางวัลอย่างเป็นทางการ ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกรางวัลให้มาตรฐานรับทราบ ผลการออกรางวัลหวยราศี ประจำงวดที่ สี่สิบเอ็ด ออกข้างวันที่ยี่สิบเก้าเดือนพฤษภาปี สองพันยี่สิบห้า รางวัลหวยราศี ราศีที่ออกได้แก่หวยราศี ประจำงวดที่ สี่สิบเอ็ด ออกข้างวันที่ยี่สิบเก้า ราศีขาน ราศีขาน รางวัลเพิ่มโซ่ ได้แก่หมายเลข หกสองเจ็ด สามแปดสาม หกสองเจ็ด สามแปดสาม เลขเพิ่มโชคข้างเคียงข้างที่หนึ่งได้แก่ หกสองเจ็ด สามแปดสอง หกสองเจ็ด สามแปดสองเลขเพิ่มโชคข้างเคียงข้างที่สองได้แก่ หกสองเจ็ด สามแปดสี่ หกสองเจ็ด สามแปดสี่ เลขเพิ่มโชคข้างเคียงข้างที่ผลการออกรางวัลหวยราศีก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปแม่นจะได้ทวนคืนผลการออกรางวัลให้บรรดาท่านได้รับทราบอีกครั้ง
ผลการออกรางวัลหวยราศีประจำงวดที่ สี่สิบเอ็ด ออกครั้งวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนพฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบห้า รางวัลหวยราศีราศีที่ออกได้แก่ ราศีขาน ราศีขาน รางวัลเลขเพิ่มโชคได้แก่หมายเลข หกสองเจ็ด สามแปดสาม หกสองเจ็ด สามแปดสาม รางวัลเลขเพิ่มโชคข้างเคียงข้างที่หนึ่งได้แก่ หกสองเจ็ด สามแปดสอง หกสองเจ็ด สามแปดสอง รางวัลเลขเพิ่มโชคข้างเคียงข้างที่สองได้แก่ หกสองเจ็ด สามแปดสี่ หกสองเจ็ด สามแปดสี่ ขอแสดงความขอบใจมายังบรรดาท่านคณะกรรมการคุ้มครองได้แก่
ท่านผู้ชมที่ท่านได้รับชมผ่านไปแล้วนั้นก็เป็นผลการออกเลขรางวัลหวยราศีและเลขเพิ่มโซ่หกตัวเรียงประจำงวดที่ สี่สิบเอ็ด ของวันพฤหัสวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า เป็นสมัยก็ต้องขอแสดงความยินดีในบรรดาท่านที่ได้เสี่ยงโชคทางรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนาและถึงเลขรางวัลหวยราศีและเลขเพิ่มโชคในงวดนี้มาฮอดนี้เวลาของการถ่ายทอดสดผลการออกเลขรางวัลหวยราศีและเลขเพิ่มโชคก็แม่นได้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้พบกันได้ใหม่ในงวดต่อไปสำหรับมื้อนี้สบายดี
ว่าผัวจะสุนเงินใดของเมีย สมชื่อหวยพัฒนา ยามเฮา
พบกันได้ใหม่ในงวดต่อไปสำหรับมื้อนี้สบายดี
ว่าผัวจะสุนเงินใดของเมีย สมชื่อหวยพัฒนา ยามเฮา
พบกันได้ใหม่ในงวดต่อไปสำหรับมื้อนี้สบายดี
ว่าผัวจะสุนเงินใดของเมีย สมชื่อหวยพัฒนา ยามเฮา
พบกันได้ใหม่ในงวดต่อไปสำหรับมื้อนี้สบายดี
ว่าผัวจะสุนเงินใดของเมีย สมชื่อหวยพัฒนา ยามเฮา
พบกันได้ใหม่ในงวดต่อไปสำหรับมื้อนี้สบายดี
วันนี้ท่านไปเดินดูสิครับท่านผลิตท่านไปเดินดูรอบสภาเลยครับไปดูวัดแก้วฟ้านะครับ ไปดูห้างสุพรีมสิครับเต็มหมดครับ ไม่มีที่จอดรถครับอันนั้นน่ะเหลือเลนเดียวครับที่เข้ามาสภาวันนี้เราจะปล่อยอยู่อย่างนี้เหรอครับไม่ทำก็ได้แต่ต้องทำทำให้มันจบให้มันเรียบร้อย
ไปดูห้างสุพรีมสิครับ
ขอเถอะครับท่านไป
ไม่มีที่จอดรถ
ท่านตรวจสอบได้ทุกเวลา
เหลือเลนเดียวครับที่
ผมจะบอกให้การตรวจสอบสภาเนี่ยตอนหมูกระทะ
ไม่ทำก็ได้
ตอนหมูกระทะนี่สตงปปชมาตั้งสำนักงานชั่วคราวอยู่ในสภาเลยตรวจสอบเต็มที่นั้น ท่านตรวจสอบได้ตลอดเวลา
ผมทำหน้าที่ในฐานะกรรมาธิการพัฒนาการเมือง เราศึกษาคำของงบประมาณของหน่วยรับงบประมาณที่เกี่ยวข้อง กับการ ยกระดับประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นสภากกตปปชนะครับไม่ได้ล่วงเกินไปทำหน้าที่ในการตรวจสอบ งบประมาณของกระทรวงอื่นเพราะว่าพันธกิจของเราคือการพัฒนาการเมืองและผมเชื่อว่าท่านประธานก็น่าจะเห็นตรงกับผมว่างบประมาณของสภาถูกจัดอย่างไรส่งผล ต่อความเข้มแข็งของประชาธิปไตยและความศรัทธาที่ประชาชนมีต่อประชาธิปไตยแน่นอนคือการพัฒนาการเมืองและผมเชื่อว่าท่านประธานก็น่าจะเห็นตรงกับผมว่างบประมาณของสภาถูกจัดอย่างไรขออนุญาตท่านประธานใช้สิทธิ์พาดพิงเล็กน้อยนะครับจากที่ท่านประธานได้กล่าวถึงผมนะครับในการประชุมเมื่อคืนนะครับก็นั่งฟังอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าก็ ไม่อยากจะขัดจังหวะไม่อยากให้การอภิปรายของเพื่อนเรายืดไปกว่าเกินจำเป็นนะครับก็เลยขออนุญาตใช้สิทธิ์ ชี้แจงประธานได้ที่ถูกพาดพิงในเช้าวันนี้นะครับเมื่อคืนขออนุญาตใช้เวลาไม่นานครับผมมีแค่สี่ประเด็นแต่ว่าไม่เกินเจ็ดนาทีสามสิบหกวินาทีที่ท่านประธานใช้ในการชี้แจงเมื่อคืนอย่างแน่นอนนะครับก็เลยขออนุญาตประการแรกครับท่านประธานได้พาดพิงถึงผมนะครับพยายามจะสื่อว่าผมมีเจตนา ในการไปฉุดกระแสว่ารื้อรั้วบ้านสามสิบหกวินาทีคำของงบประมาณของสภาก็ต้องยืนยันว่าเจตนาไม่ใช่เป็นการรื้อรั้วบ้านนะครับผมทำหน้าที่ในฐานะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองซึ่งเราก็มีวาระในการตรวจสอบคำของงบประมาณของทุกหน่วยรับงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับการยกระดับประชาธิปไตยเรามีการตรวจสอบคำขอของทั้งสภาของทั้งกกตทั้งปปชครับดังนั้นไม่ได้เพ่งเล็งซึ่งเราที่งบประมาณสภาเพียงอย่างเดียวแต่มันก็บ่งบอกอะไรหลายอย่างครับที่สื่อมวลชนและก็สาธารณะนั้นตั้งคำถามกับการตั้งงบประมาณของสภาเป็นพิเศษในปีนี้ของทั้งสภาประเด็นที่สองครับท่านประธานย้ำอยู่หลายรอบนะครับว่างบประมาณยังไม่ผ่านสภายังไม่มีการใช้จ่ายสื่อมวลชนและก็ผมก็ต้องเรียนกับท่านประธานด้วยข้อเท็จจริงว่าผมคิดว่าเป็นพิเศษคำพูดนั้นเป็นการพูดความจริงที่ยังไม่ครบถ้วนครับท่านประธาน จริงอยู่ครับว่างบประมาณปรับปรุงศาลาแก้วปรับปรุงห้องประชุมงบประมาณที่ท่านพูดถึงงบประมาณในการก่อสร้างอาคารที่จอดรถอาจจะยังไม่ได้มีการใช้จ่ายจริง แต่มีงบประมาณส่วนหนึ่งครับที่ทางสภาได้เตรียมใช้จ่ายไว้แล้ว มีการโอนงบประมาณบางส่วนจากงบหกสิบเจ็ดในโครงการอื่น เตรียมไว้แล้วนั่นก็คืองบประมาณในการออกแบบอาคารที่จอดรถมูลค่าหนึ่งร้อยห้าล้านบาท มีการดำเนินการไปแล้วครับในการคัดเลือกงบประมาณบริษัทที่จะมาทำมีถึงขั้นการประกาศในโครงการอื่นผู้ชนะเตรียมในการคัดเลือกไว้เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าตอนนี้ที่ยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาครับก็เพราะว่ามีบริษัทอื่นที่เกี่ยวข้องเข้ามาทักท้วงเนื่องจากว่ามีการเปิดคัดเลือก เวลาในการรับข้อเสนอสั้นเพียงแค่สิบวันนะครับดังนั้นจะบอกว่างบประมาณที่ผมพูดตอนนี้
ท่านจะอภิปรายเลยหรือ ท่านผลิตจะอภิปรายเลยจะได้เดินเวลาของฝ่ายค้าน
ไม่ได้อภิปรายครับใช้สิทธิพาดพิงไม่เกินเจ็ดนาทีสามสิบหกที่ท่านใช้เมื่อวานครับความจริงผมเตรียมอภิปรายมาไม่ได้เกี่ยวข้องกับงบประมาณสภาด้วยซ้ำ
ท่านจะอภิปรายเลยไหม เนี่ย ท่านจะได้พูดนานๆไงจะได้จะได้พูดนานๆเลย
ไม่ได้ท่านจะหักเวลาก็ไม่มีปัญหาครับแต่ผมเตรียมอภิปรายในกระทรวงอื่นครับความจริงผมเตรียม
ครับตอนนี้ก็ใช้เวลาของฝ่ายค้านได้เลยท่านพูดได้เต็มที่เลย
ไม่มีปัญหาครับขอบคุณมากครับ
ท่านจะได้พูด
ไม่เกินเจ็ดนาทีสามสิบหกแน่นอนครับ
จะได้พูด
ที่ท่านใช้เมื่อคืนจากนั้นประการที่สองผมย้ำนะครับว่าถ้าท่านจะบอกว่างบประมาณนั้นยังไม่มีการใช้จ่ายไม่ผ่านสภาก็ไม่จริงซะทีเดียวเพราะมีบางส่วนที่มีการเตรียมมีการโอนงบมาแล้วครับจากงบโครงการอื่นในงบหกเจ็ดนะครับเพื่อเตรียมมาใช้เพียงแต่ว่ายังไม่มีการเซ็นสัญญาเพราะว่ามีบริษัทอื่นทักท้วงเข้ามาถึงความเร่งรีบของกระบวนการนะครับ
ก็ไม่จริงซะทีเดียว
ประการที่สามครับท่านมีการโอนงบมาแล้วพูดประมาณว่างบประมาณนั้นยังไม่ผ่านสภามันจะทุจริตได้ยังไงครับอันนี้ก็ขอชี้แจงกับท่านประธานสั้นๆครับผมคิดว่าการทุจริตมันไม่ใช่ความเลวร้ายอย่างเดียวนะครับที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำงบประมาณพูดประมาณว่าการทุจริตการเอื้อพวกพ้องไม่ใช่ความเลวร้ายอย่างเดียวในการจัดทำงบประมาณครับ แต่การตั้งโครงการที่ไม่จำเป็นผมคิดว่าก็เป็นความเลวร้ายอีกรูปแบบหนึ่งของการจัดทำงบประมาณเช่นกันเพราะเป็นการนำเอาภาษีของพี่น้องประชาชนมาใช้กับประเด็นที่ไม่ได้เร่งด่วนและไม่ได้เป็นประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนผมคิดว่าผมยกตัวอย่างง่ายๆครับโครงการหนึ่งที่มีการทำคำขอเข้ามาโดยสภานะครับอย่างเช่นการตกแต่งฉากหลังบัลลังก์ท่านประธานครับมูลค่าหนึ่งร้อยสามสิบสามล้านบาทมีการทำคำขอเข้ามาครับในงบปีหกเก้าผมยกตัวอย่างทางสภา ถึงแม้ท่านจะมีกระบวนการในการคัดเลือกที่โปร่งใสยังไงจะได้ผู้รับเหมาที่มาทำบริษัทที่มาทำที่ให้ราคาดียังไงแต่ในมุมมองของผมครับมันไม่ควรจะใช้เงินสักบาทจากภาษีพี่น้องประชาชนในการไปตกแต่งฉากหลังมูลค่าหนึ่งร้อยสามสิบสามล้านบาทซึ่งไม่ได้ทำให้การประชุมสภาของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ในมุมมองดังนั้นผมย้ำนะครับในประเด็นที่สามว่าแม้ว่ายังไม่มีการใช้จ่ายแม้ว่าอาจจะยังไม่มีหลักฐานว่ามีการเอื้อผลประโยชน์พวกพ้องแต่การตั้งงบประมาณกับโครงการที่ไม่จำเป็นก็เป็นความเลวร้ายอีกรูปแบบหนึ่งของการจัดทำงบประมาณแม้ว่ายังไม่มีส่วนประเด็นสุดท้ายครับชี้แจงครับสั้นๆมีหลักฐานท่านได้กล่าวทิ้งท้ายพวกของเมื่อคืนนะครับก็มีสื่อหลายสำนักก็หยิบไปเขียนคำพูดลงในหน้าข่าวกันครับว่าถ้าท่านผลิตเก่งจริงให้ไปตรวจสอบงบประมาณโครงการกระทรวงอื่นท่านได้ก็ต้องบอกว่าผมทำหน้าที่ตรงนั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับผมตรวจสอบงบประมาณของพี่น้องประชาชนทุกบาททุกสตางค์ด้วยมาตรฐานเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงไหนไม่ว่าจะเป็นหน่วยรับงบประมาณไหนไม่ว่าหัวหน้าส่วนราชการจะเป็นใครผมทำหน้าที่ตรงนั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ผมต้องย้ำแบบนี้นะครับว่าในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยมาตรฐานเดียวกันครับผมจะมีความชอบธรรมอะไรครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยในการไปตรวจสอบงบประมาณของกระทรวงอื่นของหน่วยงานอื่นถ้าหน่วยงานตั้งแต่ผมต้นสังกัดผมในฐานะยังถูกมองว่ามีการตั้งงบประมาณที่ไม่สมเหตุสมผล ดังนั้นครับอันนี้ได้เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงให้ความสำคัญ ของการตรวจสอบงบประมาณของสภาเช่นกันแต่ก็ไม่ได้ละเลยการตรวจสอบงบประมาณของกระทรวงอื่นด้วยมาตรฐานเดียวกัน ผมทิ้งท้ายแบบนี้นะครับเมื่อวานท่านบอกว่า สิ่งที่ผมได้ทำหน้าที่ของผมไปนั้นอาจจะทำให้สภาเสียหาย ผมก็ยืนยันครับว่าการตั้งคำถามของผมในฐานะตัวแทนประชาชนไม่ได้ทำให้สภาเสียหายหรอกครับ แต่ถ้าผู้บริหารสภาไม่สามารถตอบคำถาม ที่ประชาชนสงสัย ได้อย่าง ดีเพียงพอจนทำให้ประชาชนหมดข้อสงสัยว่างบประมาณของสภานั้นสมเหตุสมผลหรือไม่อันนั้นต่างหากครับที่จะทำให้สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้